ไปต่อกันทางด้านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กันบ้างนะคะได้เดินทางมาขอบคุณเจ้าอาวาสวัดไทรงามสงขลาและแม่ครัวจิตอาสาค่ะที่ช่วยกันปรุงอาหารอย่างดีทำเป็นข้าวกล่องส่งให้ทางคณะแพทย์และทางพยาบาลนะคะของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
จากกรณีที่พระครูปลัดยอดโดมสิริปัญโยนะคะเจ้าอาวาสวัดไทรงามสงขลาในฐานะผู้รับผิดชอบดูแลศูนย์ช่วยเหลือวัดและชาวบ้านศูนย์ที่1ค่ะวัดไทรงามจังหวัดสงขลาได้เปิดโรงทานโดยคณะสงฆ์วัดไทรงามร่วมกับจิตอาสาที่มาช่วยในการปรุงอาหารอย่างดีนะคะทำเป็นข้าวกล่องจำนวน500กล่องทุกวันนำไปถวายพระสงฆ์ทุกวัดในเขตเทศบาลนครสงขลารวม18วัดค่ะและนำไปมอบให้กับแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลเมืองสงขลาและได้มอบข้าวกล่องอย่างดีให้กับแพทย์และพยาบาลที่มาทำงานแนวหน้าอยู่ที่ศูนย์โควิด -19 จังหวัดสงขลาโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 ด้วยนะคะณอาคารติณสูลานนท์ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุศูนย์ประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์วันละ70กล่องทุกวันเป็นเวลาเกือบ2เดือนแล้วค่ะวันนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์นะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมคณะค่ะได้เดินทางมาที่วัดไทรงามสงขลาเพื่อมาขอบคุณเจ้าอาวาสวัดไทรงามและแม่ครัวจิตอาสาที่ช่วยปรุงอาหารอย่างดีทำเป็นข้าวกล่องส่งให้ทางคณะแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลสงขลานครินทร์พร้อมนำสิ่งของที่คิดว่าทางวัดจะนำไปใช้ประโยชน์ได้เช่นน้ำยาล้างจานถุงมือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยแล้วก็ปัจจัยหนึ่งด้วยนะคะและเป็นปัจจัยจำนวนหนึ่งด้วยค่ะโดยมีพระครูปลัดยอดโดมสิริปัญโยเจ้าอาวาสวัดไทรงามสงขลานี่แหละค่ะเป็นผู้รับมอบจากคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมคณะในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ
พร้อมทั้งได้กล่าวอนุโมทนาที่นำสิ่งของและปัจจัยมาร่วมบริจาคในครั้งนี้เพื่อนำเข้ากองทุนโรงทานวัดไทรงามค่ะหลังจากนั้นทางด้านเจ้าอาวาสวัดไทรงามก็พาคณะนะคะเดินดูการทำงานของโรงทานวัดไทรงามที่กำลังแพ็คกล่องอาหารเพื่อนำอาหารไปถวายพระสงฆ์และส่งให้แพทย์พยาบาลทั่วทุก
ครับ
สงขลาเลยทุกโรงพยาบาลในพื้นที่ของสงขลานะคะส่วนของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา2ก็มอบให้กับทางคณบดีคณะแพทยศาสตร์ก็นำขึ้นรถตู้กลับไปด้วยนะคะ70กล่องด้วยกันคุณประนอมคะ
ครับ อืมครับ
และหลังจากนั้นก็แจกจ่ายให้กับประชาชนเป็นอาหารมื้อเที่ยงต่อไปค่ะทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์นะคะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ก็ได้กล่าวนะคะว่าเนื่องจากทีมคณะแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม2หรือโรงพยาบาลมอสาขา2นี่แหละค่ะซึ่งได้รับการสนับสนุนอาหารจากทางวัดมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มเปิดดำเนินการอาหารที่ทางวัดมอบให้เราเป็นอาหารที่มีคุณภาพสูงมากและมอบให้อย่างสม่ำเสมอก็จะมาขอบคุณทางวัดค่ะพร้อมทั้งนำสิ่งของที่คิดว่าทางวัดน่าจะได้ใช้ประโยชน์เนื่องจากทราบว่าทางวัดนอกจากจะทำอาหารให้กับอาสาสมัครที่ต่อสู้ภัยโควิดแล้วเนี่ยนะคะยังมอบสิ่งของหลายๆอย่างให้กับประชาชนทั่วไปด้วยในช่วงที่เกิดวิกฤตนี้ค่ะสิ่งของที่นำมาในวันนี้คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานถุงมือเจลหน้ากากอนามัยและเป็นปัจจัยซึ่งคิดว่าทางวัดจำเป็นต้องใช้ด้วยในการทำอาหารให้กับผู้ป่วยเวลาเราเห็นเนี่ยคุณประนอมเห็นไหมคะถุงมือ
ครับ ครับ
เราจะต้องใส่ใช่ค่ะ
มีความจำเป็นต้องสะอาดนะ
ต้องสะอาดจริงๆค่ะทุกๆอย่างเลยนะคะหน้ากากอนามัยถุงมือทุกคนจะต้องใส่นะคะเช่นเดียวกันตรงนี้นะคะทาง โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นว่าสิ่งของเหล่านี้
ครับ
จึงบริจาคให้กับทางวัดไปบ้างนะคะรวมทั้งปัจจัยด้วยในด้านความรู้สึกก็ทางคณบดีคณะแพทยศาสตร์นะคะก็บอกว่ารู้สึกซาบซึ้งแล้วก็อุ่นใจมีกำลังใจในการทำงานค่ะจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีวิกฤตทุกคนในประเทศไทยเราไม่ทิ้งกันช่วยกันให้ประเทศไทยได้ผ่านวิกฤตนี้ก็รู้สึกประทับใจมีกำลังใจทำงานมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับที่วัดไทรงามเรียกได้ว่าเป็นโรงทานใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเลยก็ว่าได้นะครับโดยพระครูปลัดยอดโดมเจ้าวาดวัดไทรงามท่านก็ได้ให้คณะนะครับของท่านเตรียมอาหารเอาไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ยากไร้ที่ยากลำบากอยู่ในขณะนี้อย่างต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลาเกือบ2
ค่ะ
เดือนแล้วก็ว่าได้ครับ
ค่ะ